ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนบึงกาฬนะคะ สาเหตุที่นนทิยาเอามาลงนี่คิดว่าเลขเพิ่นหน่อยนะคะหน่อยๆเน้นๆแล้วก็บ่ต้องกลับ แยกบนแยกล่างนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นอย่างละสองคู่บนสองคู่ล่างสองคู่แล้วก็บ่ต้องกลับสำหรับคนทุนหน่อยนี่คิดว่า เหมาะสมนะคะแล้วก็เลขของเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะบางครั้งกับเข้าบนบางครั้งกับเข้าล่างบางครั้ง มาทั้งบนทั้งล่างบางครั้งกับเข้าสามตัวตรงนะคะแต่ว่าล่าสุดงวดที่ผ่านมานนทิยาสอบถาม เข้าสองตัวล่างตรงๆศูนย์สองนะคะ งวดนี้จะเป็นตัวใดนะคะ จะให้แบบใดให้เป็นตัวใดตรงใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอยจัดคอยลงทุนนะคะเพิ่นให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะนนทิยาก็อยากทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี นะคะบางครั้งตัวเลขเพิ่นมาหน่อยๆนะคะนนทิยาจำเป็นต้องเว้าให้ได้สิบนาทีนะคะอย่าว่าเว้าหลายนะคะเด้อเพราะว่าตามกฎ YouTube มันจะเป็นแบบนั้นนะคะถ้าบ่จำเป็นจริงๆบางคลิป ก็ได้บ่ถึงสิบนาทีเพราะว่าความจำเป็นนะคะ กับมีบ่กี่คลิปนะคะบ่ถึงสิบนาทีตามมาตรฐานเพิ่นจะให้สิบนาทีขึ้นไปต่อหนึ่งคลิปนะคะอย่าว่านนทิยาเว้าหลายเด้อค่ะเด้อตัวเลขของเพิ่นมาหน่อยๆจริงๆนะคะนะคะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับ อาจารย์ คนบึงกาฬนะคะไปฟังนำกันเลยค่ะ อาจารย์หวัดดีค่ะ
ฮัลโหล
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะเวลานี้
บ่
หมู่บ้านกลับเด้อค่ะเกรงใจก็เลยบ่โทรหาค่ะ
เออเพิ่งมาแต่สวนยาง
อ๋อเฮ็ดสวนยางบ่ค่ะฝนตกบ่ค่ะอยู่ทางบึงกาฬฝนตกบ่
แม่น มื้อนี้บ่ตกมื้อนี้
อ๋อเพิ่งมาบ่ค่ะตอนตอนนี้อาจารย์บ่ว่างแม่นบ่ค่ะ
ว่างอยู่ว่างอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นบ่ค่ะเฮ็ดสวนยางอย่างเดียวบ่ค่ะ
เฮ็ดแต่ สวนยางกับนาล่ะ
อ๋อ อยู่บ้านนนทิยาเฮ็ดแต่ไร่มันไร่อ้อยกับนาค่ะ
ยังว่าอยากเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งบ่เทื่อมันถูก
ค่ะค่ะ เอ่องวดที่ผ่านมาเข้าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เข้าได้ศูนย์สองนั่นแหละ
อ๋อเขาศูนย์สองเขาศูนย์สองล่างมันบ่ค่ะ
แม่นแต่เก่ามันเข้าบนเข้าล่างมัน
อ๋อ
เข้าแต่ล่าง
งวดหลายๆงวดผ่านมาเนี่ยเขาบนเขาล่างแต่ว่างวดที่ผ่านมาล่าสุดเขาแต่ศูนย์สองล่างมันบ่ค่ะอาจารย์เขาตรงๆหรือเขาตกกลับค่ะ
แม่น มัน ลังเทื่อก็เข้าสามตัวมาแต่
บ่ค่ะ
อันสามศูนย์แปดก็เข้าสามตัว หกหนึ่งแปดก็เข้าสามตัวอยู่
สูตรนี่อาจารย์ทำเองซื้อเองหรือว่าอาจารย์เอามาจากไสคะ
เฮ็ดเองนะ
อ๋อเฮ็ดเองทำเองซื้อเองแล้วบ่ได้เอาไปลงช่องใดแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่
อืมงวดนี้เป็นงวดแรกจะให้ทางช่องของนนทิยาพารวยกับนนทิยาหาเก้าวันบ่ค่ะอาจารย์
งวดนี้ยังหน่อยตัวงวดนี้แต่เก่ามันสี่ตัวเลย
บ่ค่ะ น้อยๆราคาห้างมากเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีทุนปานใดช่วงโควิดนะคะสงสาร
เอองวดนี้
เอฟ ซี ค่ะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
งวดนี้มันนั่น
ค่ะ
งวดนี้มันแปดแปดกับมัน หนึ่งกับสี่มันตายมันมันเลยหน่อยตัวนะเลขนะ
มันมันมันตายนี่มันหมายความว่าจังไดอาจารย์
คือคือจังมัน มันมันตามตัว ลักมวยนี่แต่มันตายเหลือแต่หากับสอง
บ่ค่ะ
งานคือลักทิพนี่ มันมีที่ศูนย์มีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งสี่กับหนึ่งมันก็ตายเหลือแต่ศูนย์กับเจ็ด
อืม
ลักทิพ มันเลยหน่อยตัว
ค่ะ
เอาเอา ที่บอกกันเลขบนนะ
ค่ะเลขบนมันบ่ค่ะ
เลขบนนี่ เจ็ดสองกับศูนย์ห้า
เจ็ดสอง กับศูนย์ห้า ได้กลับนำบ่ค่ะอาจารย์
แม่น บ่บ่ได้กลับนะมันออกตรงเลยนะ
อ๋อไม่ต้องกลับ
แม่น
ไม่ต้องกลับอนนทิยาสิเขียนย้ำไว้อันบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ คือซื้อง่ายแท้เนาะเนาะสำหรับคนทุนหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
เลข เลขตามตัวเอา เก้าเจ็ดเจ็ดสอง
เก้า เจ็ดสอง ค่ะ
ครับกับเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ด ศูนย์ห้า
แม่น บัดนี้เลขเลขล่างบัดนี้
เลขล่าง
เลขล่าง ศูนย์สามกับบันศูนย์หก
ศูนย์สามกับศูนย์หก
แม่น
บ่บ่ได้กลับคือกันแม่นบ่อาจารย์ อาจารย์เลขเลขข้างล่างนี่ก็ตรงๆบ่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นบ่บ่ได้กลับเลยออกตรงๆเลย
อื มคือถือใจคนทุนหน่อยแต่เนาะอาจารย์
กันกันงวดใดมันเลขบ่ตายมันสิมีมีสี่ตัวล่างสี่ตัวบนสี่ตัวไง
อืมวันนี้เหลือหน่อยซื้อง่ายก็เก้าอันบ่ค่ะบ่ต้องกลับสำหรับคนทุนหน่อย
แม่นแม่น
อาจารย์เลขข้างล่างศูนย์สามกับศูนย์หกนี่ ระหว่างอาจารย์เป็นผู้เฮ็ดนี่อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
เน้นเน้นศูนย์สาม
เน้นศูนย์สาม
เลขเลขบนเน้นเจ็ดสอง
เลขบนเน้นเจ็ดสองแล้วเลขสามตัวมันมีเก้าเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ห้าอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
แม่น มันเก้าเจ็ดสองคนละ
เก้าเจ็ดสอง
อ่า
บ่ได้ให้
เอาลองเบิ่งอย่าอย่าเฝ้าชื่อหลายจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาทวนเลขอาจารย์คนบึงกาฬจักน้อยหนึ่งนะคะนะอาจารย์คนบึงกาฬให้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าอาจารย์ให้ข้างบน เลขสามตัวมีเก้าเจ็ดสองเจ็ด
เก้าเจ็ดสอง
ค่ะเก้าเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ห้าตัวเน้นของเลขสามตัวก็คือเก้าเจ็ดสองเลขสองตัวอาจารย์ให้เจ็ดสองกับศูนย์ห้าตัวเน้นจริงๆคือเจ็ดสองบ่ต้องกลับตรงๆนะคะ
แม่น
แล้วก็ข้างล่างอาจารย์ให้ศูนย์สามกับศูนย์หกตัวเน้นก็คือศูนย์สามตรงๆคือกันบ่ต้องกลับแม่นบ่คะอาจารย์
แม่น ท่านผู้อยากกลับก็กลับออกก็ได้แต่ว่ามันมันออกตรงนั่นล่ะ
ค่ะ ส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หลายๆงวดผ่านมาที่เขาทุกงวดนี่ตรงๆบ่ต้องกลับแม่นบ่อาจารย์
แม่นแม่นมันเข้าตรงเลยมันบ่ได้ออกตัวกลับเลย
ค่ะ ค่ะนนทิยาก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้ขอให้ตัวเลขทั้งหมดนี่เป็นตัวเลขโชคลาภให้เป็นแนวทางนี่ก็ขอให้เขารางวัลใดรางวัลหนึ่งนนทิยาก็ขออวยพรให้อาจารย์ถูกรางวัลใหญ่นะคะที่มาแบ่งปันทางช่องของเฮาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนบึงกาฬนะคะเพิ่นส่งมาให้ทางช่องของเฮางวดนี้เป็นงวดแรกนะคะเพิ่นทำเองซื้อเองเข้าทุกงวดนะคะงวดล่าสุดผ่านมานี่เข้าตั้งแต่ล่างศูนย์สองตรงๆนะคะแต่ว่าหลายๆงวดขึ้นหลังนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างบางครั้งก็เข้าสามโตตรงนะคะนะคะแต่ว่างวดนี้นนทิยาก็เอามาลงออกซื้อออกช่องงวดแรกจะเข้าหรือจะใกล้เคียงเขาก็ค่อยมาติดตามนำกันนนทิยาคิดว่าเลขของอาจารย์คนบึงกาฬเป็นเลขที่หน่อยๆนะคะสำหรับคนทุนหน่อยคิดว่าเหมาะสมนะคะคนทุนหน่อยหรือทุนหลายก็ซื้อได้นะคะอาจารย์ให้ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะทวนอีกรอบนึงนะคะเลขสามตัวอาจารย์ให้ข้างบนนะคะแยกบนแยกล่างให้เบิ่งดีๆนะคะเด้อ เก้าเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ห้านะคะ อาจารย์เน้นที่เก้าเจ็ดสองนะคะ แล้วก็เลขสองตัวให้เจ็ดสองกับศูนย์ห้า เน้นที่เจ็ดสองอาจารย์บอกว่าบ่ต้องกลับนะคะ ตรงๆเลขทุกตัวนี้บ่ต้องกลับ หรือผู้ใดอยากกลับก็แล้วแต่นะคะ ราคาข้างล่างข้างล่างอาจารย์ให้ ศูนย์สาม กับศูนย์หกนะคะ ตัวเน้นของเลขข้างล่างนี่ก็ศูนย์สามนะคะ ที่นนทิยาขีดเส้นใต้ไว้นี่นะคะก็ตรงๆคือกันนะคะบ่ต้องกลับสำหรับคนทุนหน่อยนี่คิดว่า น่าสนใจนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์คนบึงกาฬนะคะ นะคะเขาก็จดไว้แคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ่งเป็นสถิติ หรือเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะนนทิยาก็จะขอจบคลิป สูตรคำนวณของคนบึงกาฬนะคะ ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ